ของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับเขาก็เตือนข่าวปลอมรัฐเตรียมจ่ายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ในเดือนกันยายนนี้นะฮะหวั่นสร้างความเข้าใจผิดและก็สับสนในสังคมนะครับ เลขาธิการคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ในฐานะโฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับกล่าวถึงการมอนิเตอร์และรับแจ้งข่าวปลอมของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ในช่วงของวันที่ สิบสองถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบนะครับว่ามีข้อความที่เข้ามาเนี่ยทั้งหมด หนึ่งล้านห้าพันสองร้อยสอง ข้อความ และก็เพื่อพิจารณาจากข่าวปลอมที่ได้รับความสนใจในลำดับต้นๆ ในสัปดาห์นี้ส่วนใหญ่เป็นข่าวเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาล และการให้บริการของหน่วยงานรัฐความมั่นคงระหว่างประเทศ นอกจากนี้แล้วยังพบข่าวที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ และข่าวภัยพิบัติรวมอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งทั้งหมดมีผลกระทบต่อสังคมส่วนใหญ่ อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดสับสนตื่นตระหนก และวิตกกังวลได้ รวมทั้งอาจทำให้สูญเสียทรัพย์สินหรือข้อมูลส่วนบุคคล โดยข่าวที่ได้รับความสนใจจากประชาชนมากที่สุดคือเรื่องเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท จะมีการจ่ายให้เสร็จในเดือนกันยายนนี้ครับ
โดยกระทรวงดีอีค่ะก็ได้มีการประสานงานร่วมกับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลัง พบว่าเป็นข้อมูลเท็จค่ะ โดยขอชี้แจงว่าปัจจุบันไม่มีการดำเนินนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทระยะที่ สาม แต่อย่างใด โดยหากรัฐบาลมีการดำเนินงานเกี่ยวกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะจะดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบต่อไป จึงขอให้ประชาชนค่ะ ติดตามข่าวสารจากหน่วยงานราชการ เพื่อรับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง ทั้งนี้ค่ะหากประชาชนพบข่าวน่าสงสัย ข้อมูลบิดเบือน สามารถแจ้งเบาะแส และตรวจสอบข่าวปลอมได้ที่สายด่วน หนึ่ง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  ต่อ แปดเจ็ด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ